ให้เสียงภาษาไทยโดย อินทรี
เจ้าของเสียงนี้นะครับจากพวกเราไป สิบหก ปีแล้วโดยท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันนี้ผมจะพาไปรำลึกเสียงพากย์หนังของคุณชูชาติอินทร ตั้งแต่ที่ยังพากย์หนังไทยนะครับในยุคแรกๆเรื่องนี้ก็พากย์เสียงคุณสมบัติเมธานีครับ เสียงผู้หญิงก็จะเป็นเสียงประจุจุรีโอสิริจากหนังเรื่องเจ้าสาวแสนกลที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หนังไทยสมัยก่อนนะครับถ้าเป็นหนัง สิบหก มม นี่เขาจะเขียนชื่อนักพากย์ไว้ที่โปรแกรมหนังนะครับไว้ที่หน้าโรงหนังเลยนะครับเช่นสมพงษ์จุรีพากย์คุณแผนดารณีพากย์ แต่เวลานักพากย์เหล่านั้นนะครับมาพากย์หนังไทย สามสิบห้า มม พากย์เสียงในฟิล์มอัดเสียงไว้ในฟิล์ม แทบจะไม่มีการบอกเลยนะครับว่าใครเป็นคนพากย์เสียงพระเอก ใครเป็นคนพากย์เสียงนางเอกนะครับเราต้องใช้วิธีจำเสียงนะครับแล้วก็เทียบเสียงเพราะว่าการพากย์เสียงตัวละครแต่ละครั้งนั้นบางทีนักพากย์จะต้องมีการดัดเสียงนิดหน่อยนะครับฉะนั้นต้องอาศัยความจำอย่างเดียวนะครับ และนี่ก็คือเสียงพากย์ของคุณชูชาติอินทร พากย์เสียงพระเอกสมบัติเมธานีในยุคแรกๆนะครับส่วนปัจจุก็พากย์คุณภาวนาชนะจิตนางเอกของเรื่อง
ผมเสียใจที่คุณมองข้ามความปรารถนาดีผมไป
เดี๋ยวก่อนนะยิ้ม ตกลง คืนนี้ฉันจะไป
เออ พรุ่งนี้จะเข้ากำหนดวันเข้าหอของคุณ
รู้แล้วย่า ฉันต้องการคำปรึกษาจากนายยิ้ม ไม่ใช่พูดเรื่องที่ทำให้กลุ้มมากขึ้นไปอีก
ด้วยใจจริงแล้วผมอยากจะช่วยคุณ แต่ผมจะกลายเป็นคนผิดมากไปอีก เพราะคุณได้ผ่านพิธีแต่งงานกับเสี่ยยุ้ยอย่างถูกต้องแล้ว การที่ผมเอาตัวเข้ามายุ่งเกี่ยวอยู่เวลาเนี้ย ก็เท่ากับเป็นชู้โดยทางอ้อม
ถ้านายยิ้มไม่คิดจะช่วย ก็ไปช่วยพ้นเถอะ ไปสิ
แต่ผมก็ยังเห็นใจคุณอยากจะช่วยที่พอจะช่วยได้
นายยิ้ม เดี๋ยวไปจดทะเบียนสมรสกับฉันที่อำเภอ
อ่าฮะ คุณ คุณรักผมเหรอครับ
เราจดกันแต่เพียงในนามเท่านั้น ฉันต้องการเอาใบสมรสไปอ้างกับท่านยุ้ยว่าแต่งงานแล้ว
อ้าว ทำไมจะต้องเป็นผมด้วย
และเมื่อใดนะครับที่คุณรองข้อมูลคดีพากย์เสียงพระเอกสมบัติเมธานี แล้วเป็นหนังที่ต้องประกบกันนะครับอย่างเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเรื่องมัน เป็นการแสดงหนังที่มีฉากคิวบูเรื่องแรกของคุณนาถภูวนัย เสียงพากย์ของคุณนาถภูวนัยนั้นก็ได้เสียงของคุณชูชาติอินทรนี่แหละครับเป็นผู้ที่พากย์เสียงให้ หนังเรื่องนี้นะครับผู้ที่กำกับการแสดงก็คือคุณเปียกมีคุณสุด แล้วก็เป็นหนังที่เข้าฉาย ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพัน ห้าร้อยสิบแปด มาฟังเสียงนะครับว่าเมื่อคุณรองขบุญคดีพากย์เสียงคุณสมบัติ แล้วคุณชูชาตินะครับเบอร์รองนี่ ต้องมาพากย์เสียงคุณนาถภูวนัย มาดูครับว่าจะเป็นอย่างไร
จะทำอะไรน่ะเออเออเออฉันเอง
ซ้าย มาดูด้านหลังคนคว้าระเบิดบ้านข้าสิ
ไม่ดีหรอก เรื่องนี้มันควรจะเป็นหน้าที่ของโจรกับโจรไม่ใช่จ่าซึ่งผู้รักษากฎหมาย ไอ้คนสองคนที่มันขว้างระเบิดบ้านจ่านะฉันแขวนมันไว้ที่หน้าต่างโรงเลื่อยของไอ้ทศนั่นไง
ฮะว่าไงนะ พูดไปเล่นไปได้เนอะ
ฉันไม่โกหกจ่าหรอก
มีเรื่องอะไรเหรอโจม
นี่ไพรพรานกระต่ายแห่งนครไทย
ยินดี
นี่แผลงสอนพระรามแห่งวิเชียรบุรี
ยินดี มีอะไรอ่ะ
มี ไพรกับแผลงไปพบโกดังลึกลับในป่าใหญ่ มียามเฝ้าตลอดเวลา และได้เห็นพวกของในทศในลอยเอารถขนของเข้าออกตลอดเวลา
ในหนังเรื่องนักเลงป่าสักนะครับที่คุณพรไพโรจน์เป็นผู้กำกับ ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พระเอกจะมีสองคนนะครับก็คือคุณสมบัติเมธานีแล้วก็คุณนาถภูวนัย หนังเรื่องนี้นะครับ ก็เลือกคุณชูชาติอินทร พากย์เสียงพระเอก โดยพากย์ทั้งเสียงพระเอกสมบัติเมธานี แล้วก็พากย์ทั้งเสียงพระเอกนาถภูวนัย ส่วนนางเอกของเรื่องนะครับคุณอรัญญานาวงศ์เรื่องนี้เล่นเป็นตัวร้ายนิดหนึ่ง จะเป็นเสียงพากย์ของ ปจุ จุรีโอสิริ แล้วก็คุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับจะเป็นเสียงพากย์ของคุณสมพงษ์วงศ์รักไทย จริงๆคุณสมพงษ์นั้นพากย์เสียงคุณคันชิตขวัญประชาด้วยอีกนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ตัดมาให้ฟังนะครับจะให้ฟังเสียงเมื่อคุณชูชาตินี่ต้องพากย์ทั้งเสียง พระเอกสมบัติเมธานีแล้วก็พากย์ทั้งเสียงนาถภูวนัยครับ
ฮะเอาแล้วกัน ก็ต้องขอโทษนะ
อืมทีเดียว จะรีบไปไหนคุยกันก่อนเป็นไง
ก็ได้ที่ไหนอะ
ร้านกาแฟนั่นไง
พ่อ นมชงแก้วหนึ่ง
ว่าแต่มีเรื่องอะไรไก่พวกนั้นน่ะถึงได้ลอกอุตลุดเชียว
ก็นั่นแหละสิ ฉันก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
อืมเองั้นฉันคงจะเหยียบที่นี่ลำบากซะแล้วเพราะฉันคนแปลกหน้าที่นี่เหมือนกัน เออวัฒนาเป็นคนที่ไหนอ่ะ แล้วมาทำอะไรที่นี่ ชื่อเสียงเรียงนามจะไม่บอกให้รู้จักกันบ้างเชียวเหรอ
ฉันชื่อยักษ์นามสกุลนมชง
พอปูฐาน
อ๋อ
อย่า
สวัสดีครับลุง
อย่ามาคนไปหมาคน
อ๋อ
เออไม่ได้เจอสนานเป็นไงร้านสบายดีละ
อ๋อ อ๋อสบายดีครับ
เออคุณคำปันเนี่ยให้พ่อมารถมารับไอ้รถบ้านนี่เกิดรวนขึ้นมาก็เลยมาช้าไปหน่อย
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับ นั่งก่อนสิลุงหาอะไรกินกันสักหน่อยแล้วค่อยไปกัน
ดีดี
พบภูธร
อืมใช่ฉันพบภูธร นายคงได้ยินชื่อมาบ้างนะ เพื่อนฉันส่งข่าวมาว่าสองฝั่งแม่น้ำป่าสักน่ะนักเลงชุกชุมเหลือกำลัง เอาเลยโฉมศรี หลังกระสุนให้มันสิ้นเรื่อง ฆ่าฉันตายซะได้ เขานางนอนจะได้หมดเรื่องเดือดร้อน ไม่งั้น ไม่มีใครเขาเดากันออกว่าโฉมจ้างไอ้สังมาราวีฉันกับพวกชาวบ้านเพราะเกลียดกัน
เกลียด เกลียด เกลียด
เกลียดหรือรักกันแน่ ถ้าเกลียด ควรจะให้สามตัวสกปรกเนี่ยแล่เนื้อแล้วกินตับฉันแล้ว ทำไมเธอจะต้องถือเคล็ดที่จะต้องไม่ให้ใครฆ่าฉัน แม้แต่ไอ้สัง
หนังเรื่องสัตว์มนุษย์นะครับที่คุณวินิตภักดีวิจิตรกำกับการแสดงพระเอกสองคนครับกรุงศรีวิไลแล้วก็สรพงษ์ชาตรีหนังออกฉายเมื่อวันที่สามสิบมกราคมปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า เสียงพากย์ของพระเอกสรพงษ์ชาตรี จะเป็นเสียงพากย์ของคุณ ชูชาติอินทรนะครับเป็นผู้ที่พากย์เสียงพระเอกสรพงษ์ชาตรี ส่วนพระเอกของเรื่องคนนี้แหละครับคุณกรุงศรีวิไล เสียงพากย์จะเป็นเสียงของคุณรองขมูลคดีมาฟังตัวอย่างเสียงพากย์กันนะครับ
ผมต้องลาพ่อกับพี่ก่อนละ ถ้าขืนอยู่ที่นี่ ผมต้องติดคุกแน่
โถชุด
พ่อกับพี่อย่าเสียใจไปเลย ชะตาไอ้ชดมันจะต้องเป็นอย่างนี้ ผมจะกลับมาหาพ่อกับพี่ พี่ต้องหลบๆซ่อนๆอยู่อย่างนี้ ก็เพราะไอ้พวกมีเงิน กูอยากจะฆ่ามันนัก
นกไปอยู่ที่ไหนไหนฉันยิงมันได้ทั้งนั้น
อาตมาขอสักทีท่านผู้เจริญ นกพวกนี้มันหนีร้อนมาพึ่งเย็น
ก็ดีสิ ยิงง่ายดี
เฮ้ยหยุด ถ้ามึงยิงนกกูจะยิงมึง
เฮ้ย ไอ้บ้านี่เป็นใครวะ
เด็กวัดมั้ง
กูเป็นใครไม่สำคัญ แต่ที่แน่ๆก็คือ ถ้ามึงยิงนกบนหลังคาโบสถ์ มึงก็ต้องตายพร้อมนก
มาถึงเรื่องเสือสี่แควนะครับหนังเรื่องแรกที่คุณพรไพโรจน์สร้างแล้วก็กำกับเอง ออกฉายเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า พระเอกสองคนครับสมบัติเมธานีแล้วก็คุณกรุงศรีวิไลในหนังเรื่องนี้นะครับเสียงพากย์ของพระเอกสมบัติเมธานีจะเป็นเสียงของคุณรองขมูลคดี ส่วนเสียงพากย์ของพระเอกกรุงศรีวิไล เป็นเสียงของคุณชูชาติอินทร แล้วก็คุณชูชาติอินทรนั้นก็พากย์เสียงของดาวร้าย ก็คือคุณดามดัสกรซึ่งจริงๆพากย์มาก่อนหน้านี้นะครับหลายเรื่องนะครับวันนี้มาฟังเสียง คุณชูชาติเมื่อพากย์เสียงดาวร้ายดูนะครับแล้วก็พากย์เสียงพระเอกกรุงศรีวิไล ส่วนเสียงดาวร้ายที่เป็นเจ้าพ่อในเรื่องคือคุณเกชาเปลี่ยนวิถีนั้น ก็จะเป็นเสียงเจ้าประจำนะครับที่คนฟังแล้วติดก็คือเสียงของคุณสมพงษ์วงศ์รักไทย
เออ ถามจริงเถอะว่าเพลิงทำไมแกจึงคิดหนี ทั้งที่คดีของแกก็ยังไม่ได้ตัดสิน บางทีก็อาจจะหลุดก็ได้นะ
เรื่องหลุดน่าเห็นจะยากลองมันได้ตั้งใจใจกันเข้าคุกละมันก็ต้องเข้าวันยังค่ำ กันถึงได้หนี หนีออกมาคิดบัญชีกับมันให้สะใจ แม้จะต้องเข้าไปอีกก็ยอม
หมายความว่าแกถูกใส่ร้ายป้ายสีว่างั้นเถอะ
ใช่
แล้วคนที่ว่าเนี่ยมันเป็นใครกันนะ
ไอ้พ่อเลี้ยงดวงตะวัน
พ่อเลี้ยงดวงตะวัน
อีแบบนี้เราจะโมเออยู่ไม่ได้ ขืนชักช้าไอ้เสือปิงกับเสือยมคว้าเงินค่าหัวไอ้เพลิงไปกินซะก่อน เงินค่าหัวไอ้เพลิงไม่ใช่น้อยๆนะถึงล้านบาทเชียวนะมึงเงินล้านมาแล้วจ้า พ่อเลี้ยงไม่คิดบ้างหรือว่า มันอาจจะเป็นพวกของไอ้เพลิงที่ส่งมาดูลาดเรา
ข้อนั้นตัดไปหาไม่ได้เลยนั่น คนของฉันอยู่ในเรือนจำบอกมาว่า ไอ้หมอนี่กับไอ้เพลิง มันเป็นศัตรูกันตั้งแต่อยู่ในคุกละ แล้วฉันก็เชื่อว่าเมื่อมันหลุดออกมาด้วยกันมันจะต้องตามคิดบัญชีกันแหลกไปข้าง
อยากจะให้มันรู้อยากให้มันตามมา เราจะได้ฝังมันไว้ซะที่นี่
หนังเรื่องมนต์รักแม่น้ำมูลนะครับหนังเรื่องแรกที่คุณปิยะตระกูลราชแสดงเป็นพระรองของเรื่องนะครับ เรื่องนี้ก็ได้เสียงของคุณชูชาติอินทรนั่นแหละครับมาพากย์เสียงให้คุณ ปิยะตระกูลราช
ความรักของพินที่มีต่อเดือน มันบริสุทธิ์ พินจะรักษามันไว้ ให้บริสุทธิ์ตลอดไป ลืมพินซะเถอะ
พินพรุ่งนี้พินไปส่งเดือนด้วยนะ
พินไม่แน่ใจ
อ๋อไม่แน่ใจเดือนเหรอจ๊ะ
ไม่แน่ใจตัวเอง กลัวจะไปขาดใจตายที่สถานี
ส่วนหนังเรื่อง ที่ใครที่มันนะครับของคุณวิทูลเชาวประดิษฐ์ เรื่องนี้ ก็ได้เสียงของคุณชูชาติอินทรนั่นแหละครับ มาพากย์เสียงคุณดามดัสกรอีกครั้ง แล้วก็พากย์เสียงพระเอก นาถภูวนัยด้วย
ไอ้นักหักหลัง กูไม่คิดเลย ว่ามึงจะทำกับเพื่อนได้
ทำไงได้ เพื่อนก็เพื่อนเถอะ เงินหนึ่งล้านและการค้าทั้งหมดเนี่ย มันทำให้ฉันคิด เลิกเป็นเพื่อนกับแก
จำไว้นะไอ้กอบ ทีเอ็งข้าไม่ว่า ทีข้าเอ็งอย่าโวยนะ ทีใครทีมัน
แมนมาลัย
มีอะไรกันนักหนา พอเห็นหน้าฉันต้องตกใจ
ใครก็ต้องตกใจ ที่พบเสือแมน มือปืนจอมโหดของจังหวัดนครสวรรค์
โธ่ นึกว่าใคร จ่าพรทรงนี่เอง เอ๊ะทำไมเป็นนายร้อยสักที จะได้เรียกหมวดพรทรง
และเหล่านี้นะครับก็คือบรรดาตัวอย่างเสียงพากย์หนังของคุณชูชาติอินทร ในขณะที่ ยังพากย์หนังไทย อัดเสียงไว้ในฟิล์มนะครับซึ่งในสมัยนั้นทุกคนได้ยินแต่เสียงที่ไพเราะแต่ไม่เคยเห็นหน้าตาของคุณชูชาติอินทรนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อถึงยุคของหนังจีนชุด หนังต่างประเทศที่เข้ามาฉายในเมืองไทย แพร่หลายมากขึ้น คุณชูชาติก็ไปพากย์หนังต่างประเทศ แล้วจึงตั้งชื่อทีมว่าทีมอินทรี และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะรวบรวมผลงานในยุคต้นๆนะครับในสมัยที่ พากย์หนังไทยต่างๆจริงๆนี่ทำไว้เป็นชั่วโมงนะครับแต่ว่าเอามาฉายหมดคงจะไม่ได้นะครับคงจะลำบากคงจะเหนื่อยวันนี้ตัดมาให้ดูเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับเอาเป็นยุคต้นๆนะครับที่พากย์เสียงนักแสดงที่เป็นดาราหนังไทยมาเยอะนะครับ ในสมัยก่อนนั้นศิลปะการพากย์หนังเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเพราะว่า คนดูหนังไทยในสมัยก่อนนั้นมักจะเห็นเขียนโฆษณาว่าสามสิบห้ามมเสียงในฟิล์ม บางทีก็เข้าใจว่าเป็นเสียงดาราจริงๆนะครับที่พูดอัดเสียงไว้ในฟิล์มแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นเสียงนักพากย์อาชีพที่เขาเลือกนะครับเขาคัดเอามาเพื่อที่จะให้เสียงของ นักพากย์อาชีพนั้นเข้ากับบุคลิกแล้วก็หน้าตาของนักแสดงแต่ละคนนะครับ คลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปที่เป็น รำลึกผลงานภาพยนตร์ที่เป็นเสียงพากย์ของคุณ ชูชาติอินทร หรือว่าอินทรี